อืม ตั้งใจวาดหน่อยสิ
พี่พุ่มอีกแล้วเหรอ พี่พุ่ม
ฉันเพน ลืมกันเสร็จแล้ว
โห ถ้าพี่ออมเล่นหนังจริงๆ คงได้ออสการ์แน่ๆเลยค่ะ
อะไรหรือ
เออเปล่าค่ะไม่มีอะไร
ช่างมันเถอะ แล้วนี่นั่งหลังค่อมอยู่แบบนี้ ขี้เกียจอยู่แบบเนี้ย จะวาดเสร็จเมื่อไหร่กัน
ก็นั่งแบบนี้มันไม่ถนัดนี่คะ เป็นออฟฟิศซินโดรมกันพอดี
พูดอะไร ฉันไม่เห็นเข้าใจ ฟุดฟิตฟุดฟิต
ก็วาดรูปมันควรจะสบายๆนี่คะ
อืม ก็นั่งให้หลังมันตรงๆสิ
โห ความเป็นกุลสตรีไทยนี่แก้ออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยเหรอเนี่ย
พูดอะไรอีกแล้ว ตั้งใจหน่อย ประเดี๋ยวก็โดนให้ไปวาดใหม่อีกรอบซะหรอก
มีวาดใหม่ด้วยเหรอคะเนี่ย
มีสิ โดนรับสั่งให้ไปวาดใหม่เป็นสิบรอบเนี่ย ก็เคยกันมาแล้วนะ พระวิมาดาเธอน่ะ ท่านเป็นคนละเอียดอ่อน ใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านพระเนตรพระกรรณ ตรงนั้นน่ะ ให้มันเข้มๆหน่อย อย่างนั้นล่ะ ตรงนั้นด้วย ตรงนั้น อืม น้องพิมพ์คะ น้องพิมพ์คะ ตื่นค่ะ
ขอโทษค่ะ หลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นต่อดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกงานฝีมือต่างๆจ้ะ
ประณีตมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว ข้าหลวงของที่นี่ขึ้นชื่อว่าชำนาญงานฝีมือทุกด้านเชียวนะ
คนในสมัยก่อนนี่ฝีมือเทียบเท่าแวนโก๊ะเลยนะคะ
ใช่จ้ะ เมื่อท่านทรงทอดพระเนตรเห็นดอกไม้งามๆ ท่านก็ทรงรับสั่งให้ข้าหลวงวาดภาพเก็บไว้ และภาพเหล่านี้เนี่ย ก็กลายเป็นข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์พันไม้สวนสุนันทา ถึงขนาดต้องอนุรักษ์ไว้เลยละจ้ะ
สวยทุกรูปเลยค่ะ
ภาพตรงนู้นก็มีนะ ไปดูไหม
ไปค่ะ